สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้ชายเล่นรถนะครับ วันนี้ผมมีรถใหม่มารีวิวนะครับ พอดีเป็นรถที่ เป็นรถมือหนึ่งค้างศูนย์นะครับ ซึ่งเขาลดราคานะครับผมแล้วก็ ผมก็เลยซื้อมาขี่นะครับ พอดีผม ก็ ชื่นชอบการขับขี่รถสไตล์วิบากเอนดูโรอยู่แล้วนะครับ ก็เลย ตกลงซื้อคันนี้มานะครับ คันนี้ ยี่ห้อลี่ฟานนะครับ เป็นรุ่น x-plore 200 นะครับ ซึ่งเป็นรถมือหนึ่งค้างศูนย์มา น่าจะหลายปีแล้วแหละนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมา รีวิวให้ดูนะครับว่า Lifan X-Plore 200M นะครับ กับการที่ซื้อเป็นรถค้างสต็อกนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับคันนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องของราคานะครับ ก็ราคาเดิมเนี่ยนะครับ ที่เขาขายกันเมื่อก่อนนะ ตอนที่ยังขายในราคาเต็มก็อยู่ที่ประมาณ48,000นะครับ พอดีเห็นทางร้านนะครับ ลดราคาเหลือ 28,900 นะครับ ผมก็เลยจัดมาคันนึงนะครับ ก็ <coughs> เหตุผลที่ซื้อนะครับ จริงๆแล้ว ผมก็ ตั้งแต่ขาย CRF ไปนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมคิดถึงนะครับ การขับขี่ในเชิงผจญภัยแบบนี้นะครับ ผมอยากออก เดินทางในเส้นทางวิบาก อีกครั้งนะครับ แล้วก็ ก็เลยศึกษาข้อมูลดูตามกลุ่มรถวิบากนะครับ ก็หาดูหลายกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ผมมาเข้ามาในกลุ่มของ Lifan X-Plore นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันลดราคาเยอะราคามันเหมาะสมนะครับ ถึงจะเป็นรถ ค้างศูนย์นะครับ ก็ผมรับได้นะครับ และรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ผมเคยเจอ คนขี่อยู่เยอะอยู่นะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมใช้ CRF Rally นะครับ ผมเข้าไปที่ อุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ ผมก็เจอเจ้าหน้าที่ที่นั่นใช้กันอยู่นะครับ แล้วก็ได้คุยกับเขานะครับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาใช้มานานแล้วรถไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเข้าไปเจอเขาเนี่ยเขาก็ใช้รถมาประมาณ 6-7 ปีแล้ว นะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวมา ดูเรื่องของรายละเอียดรถกันนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้รถใหม่มากนะครับ ผมวิ่งมาแค่ 80 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารถมือหนึ่งค้างศูนย์นะครับ Lifan X-Plore นะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ <coughs> ข้อแตกต่างจากสเปครถเดิมนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ คือจริงๆ ชื่อรุ่นนี้จะเป็นรุ่น x-plore 200M นะครับคำว่า M เนี่ย ก็น่าจะย่อมาจากคำว่า motard นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนวงล้อนะครับ ตอนแรกเนี่ยรถเดิมๆเนี่ยนะครับของรุ่นนี้จะเป็นล้อ 17 17 ซึ่งเป็นล้อ motard จากโรงงานนะครับ แต่ตัวนี้เขาใส่ล้อเป็นวิบากมาให้นะครับ 18 21 นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเอารถเอาล้อของรุ่น รุ่น Lifan Cross มาใส่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า lifan รุ่น Cross เนี่ยนะครับก็เป็นรถสไตล์ enduro ที่เป็นล้อ 18 21 นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์ข้อมูลนะครับ แต่โอเคผม อยากได้แบบนี้อยู่แล้วเพราะผมอยากได้รถลุยนะครับและที่สำคัญเนี่ยน้ำหนักมันเบานะครับ น้ำหนักเนี่ยมันแค่120กิโลเท่านั้นเองนะครับจะสังเกตได้นะครับว่ารถจะเป็นรถ หม้อลมนะครับไม่มีหม้อน้ำนะครับ หม้อลมเดิมๆดิบๆเลยนะฮะ โอเค จุดสังเกตจุดแรกนะครับผมจะให้ดูที่ชุดสีก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าชุดสีเนี่ย ไม่มีสติกเกอร์ นะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตเฉดสีดีๆเนี่ยเฉดสีมันจะไม่ตรงกัน นะครับจะมีเฉดสีที่มันสดแล้วก็เฉดสีที่มันซีดนะครับ ผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะจอดที่ศูนย์มานานนะครับที่ร้านมานานแล้วก็เขาก็เลยเหมือนกับ fairing มันอาจจะมีการ ซีดไปบ้าง นะครับมันหลายปีแล้วเนาะนะครับเขาก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยน fairing แล้วก็ แกะสติกเกอร์ออกนะครับสติกเกอร์ช่วงท้ายเนี่ยแกะออกนะครับเพราะว่าผมเห็นมีรอยคราบกาวอยู่ตอนที่ผมได้รถมา ผมไม่ซีเรียสนะครับผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องประมาณนี้นะครับเพราะว่ารถมันจอดมานานนะครับ แล้วก็เรื่องที่2ครับนวมแฮนด์นะครับ ก็ซีดนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ของเดิมนะของเดิมผมถอดไปที่บ้านนะครับเขาจะมีนวมแฮนด์มาให้นะครับ เป็นสีแดง ที่เขียนว่าลี่ฟานนะครับ มันซีด ต่อมานะครับ จะมีเรื่องของ ยางในฝาถังน้ำมันนะครับ ยางในนี้นะครับมันเสื่อมสภาพนะครับ ถ้าเปิดออกมาเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ามัน เสื่อมสภาพไปแล้วนะครับผมให้ดู เนี่ยครับ มันมีรอยแตกรอยกรอบ นะครับ อาจจะหาฝาถังแต่ง เปลี่ยนใส่ก็ได้นะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็ เรื่องต่อมาเรื่องที่ผมห่วงที่สุดนะครับคือเรื่องของยางนะครับเพราะมันจอดค้างศูนย์มานานนะครับ ก็ เป็นไปตามคาดนะครับว่ายาง แตกลายงา นะครับแตกลายงา คือถ้าจะขี่ออกทริปไกลๆเนี่ยผมว่าคงไม่ได้นะครับแต่ถ้าขี่ใกล้ๆหรือขี่ลุยป่า ในระยะทางที่ไม่ไกลมากผมว่ายังพอขี่ได้อยู่นะครับแตกลายงาเห็นไหมครับ เป็นยางยี่ห้อดูโร่นะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับแตกลายงาหมดเลย ด้านหน้า ดูเหมือนด้านหน้าสภาพดีกว่านะครับ แต่ก็โอเคผมไม่ซีเรียสนะครับผมว่าผม รับได้อยู่แล้วกับรถที่มันค้างศูนย์มานานแล้วก็ ขายในราคานี้นะครับ หน้าตามันแล้วก็รูปทรง นะครับ น้ำหนัก ผมชอบเลยนะครับผมรู้สึกผมชอบเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ กระจก นะครับ แต่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่การขนส่งมาให้นะครับกระจกมันหลวมนิดนึงก็ เอาน็อตขัน นะครับ โดยรวมก็ไม่มีอะไรครับมีประมาณนี้จุดที่มันเป็นจุดตินะครับ ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ มาคุยกันในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมชอบท้ายรถคันนี้นะครับ มันเป็นบังโคลนที่มันดูเหมือนจะเป็นท้ายสั้น มาจากโรงงานนะครับคือเอา ไว้ติดทะเบียนอะแต่ผมว่ากันโคลนก็คงไม่ค่อยได้แต่มันสวยดีนะครับก็คือ ไม่ต้องหาท้ายสั้นใส่เลยนะครับมันถ้าใส่ทะเบียนเนี่ยมันจะดูพอดีกันนะครับ แล้วก็ไฟหลังสวยนะครับเป็น ชุดไฟที่สวยมาก นะครับ ส่วนชุดหน้า ผมว่ามันคล้าย WR 155 นะ มีความคล้ายนิดนึงอะ หรือ WR 155 มาคล้ายคันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าคันนี้น่าจะขายก่อนนะครับ แต่จริงๆดีไซน์วิบากมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเรือนไมล์กันบ้างนะครับ เรือนไมล์ยังโอเคอยู่ นะครับเรือนไมล์ยังโอเคอยู่ จะเป็นดิจิตอลที่แบบง่ายๆนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวา นะครับ อันนี้ความเร็ว นะครับอันนี้ทริปจะมีทริปเดียวนะครับ ซึ่งจะแสดงพร้อมกันเลยนะครับกับทริปรวมกับไมล์รวมนะครับ ก่อนนี่ครับด้านตรงนี้ไมล์รวมนะครับ ด้านขวาไมล์รวมที่เลขเยอะๆเนี่ยนะครับไมล์รวม ตรงนี้เป็นไมล์ทริปนะครับแล้วก็จะมีไฟบอกเกียร์ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า GP นะครับ ตรงนี้นะครับเวลาเราขี่เนี่ยมันจะมี เกียร์ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไฟเกียร์ว่าง นะครับผม ส่วนไอตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ผม คิดว่าน่าจะเป็นไฟเตือนน้ำมันหมด นะครับว่าพอน้ำมันใกล้หมดเนี่ยตรงนี้น่าจะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับเพราะผมเคยขี่ Kawasaki D-Tracker 125 เนี่ยมันก็จะมีไฟเตือนตรงนี้เมื่อเวลาน้ำมันจะหมดนะครับเพราะว่าตรงหน้าจอเนี่ยมันไม่มี เลขแสดง ปริมาณน้ำมันในถังนะครับ <coughs> แล้วก็คันนี้มีคันสตาร์ทเท้านะครับ นี่ครับสตาร์ทเท้าใช้ได้ผมลองแล้วนะครับ แต่ก็ พอกดไปเหมือนไปโดน พักเท้านะครับมันก็เลยเป็นรอย นะครับพักเท้าก็เป็นลายหนามแต่ว่าเขาเอายางหุ้มใส่มาให้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถคาบูนะครับ เป็นคาบู200 ซีซี นะครับ อัตราเร่งดีมากเลยนะครับ ตีนต้นนะครับ เปิดคันเร่ง J1 J2 J3 เนี่ยโอ้โหพุ่งพุ่งแบบ ประทับใจเลยนะครับคือถ้าไต่เขาไต่เนินเนี่ยสนุกเลยผมว่านะครับ สเตอร์นะครับเป็นเบอร์46นะครับ46ฟันนะครับ จะใหญ่นิดนึง แต่ผมว่าโอเคนะ โซ่ยังสภาพดีอยู่ นะครับโซ่ยังสภาพดีอยู่ โซ่โอเคเลยนะครับ โช้คนะครับ โช้คเนี่ย จะมีความหนืดนิดนึงนะครับจะถ้าเทียบกับ CRF เนี่ย CRF จะย้วยกว่า นะครับอันนี้จะหนืดๆหน่อยเวลาเรานั่งซ้อน2เนี่ยมันจะมีความที่แบบไม่ย้วยมากนะครับผมว่าก็กำลังดีนะโอเคเลยนะครับ เบาะนะครับ ก็สไตล์วิบากนะครับแคบๆเล็กๆนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเบาะคันนี้มันยาวกว่าเบาะ CRF นะ คือตอนที่ผมขี่ CRF แล้วผมให้แฟนซ้อนเนี่ยผมรู้สึกว่าเบาะพื้นที่เหลือมันน้อยมากเลยนะครับแต่พอผมขี่คันนี้เหมือนเบาะมันยาวกว่านิดนึง ผมว่าก็ดีนะคนซ้อนก็นั่งโอเคนะครับ คันนี้เป็นรถคาบูนะครับจะมี ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเร่งรอบนะครับเวลาช่วงที่ สตาร์ทยากหรืออากาศเย็นนะครับ น่าจะเป็นการเปิดเร่งรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจ มันเป็นก๊อกอะนะครับเนี้ยดันขึ้นได้ เนี่ยครับ นะครับ จริงๆมันได้หลาย step เลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน นะครับ มีก๊อกน้ำมันนะครับ คันนี้มีก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมันอยู่ตรงนี้ นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหนเปิดตรงไหนปิดนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปศึกษาในกลุ่มเนี่ยมันบิดได้ นะครับ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเปิดตรงไหนปิดอะไรยังไง เดี๋ยวต้องไปศึกษาข้อมูลดูนะครับ ก๊อกน้ำมันแล้วก็ ท่อนะครับเสียงท่อเนี่ย ผมว่าใช้ได้เลยนะ กับท่อเดิมที่มันมาจากโรงงานอย่างเงี้ยนะครับ เสียงโอเคเลยนะครับมันสตาร์ทแล้วมันเสียงแบบ มันมีความแน่นอะแล้วก็ ตอนขี่มันก็ได้อารมณ์นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ดังมากเดี๋ยว ผมสตาร์ทให้ดูท้ายคลิปนะครับ มาดูภาพรวมกันนะครับ รถที่เขาขายเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่3สีนะจะมีสีดำ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ตอนแรกผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็เอาสีแดงแล้วกันนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบสีแดงอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยอาจจะต้อง หาเทียบคงจะยาก นะครับอาจจะต้องมีการแปลงอาจจะสั่งของ KLX CRF หรือ WR อะไรพวกนี้มาแล้วก็ มาแปลงเอานะครับหรือว่าจะซื้อสติกเกอร์ที่เป็นแบบสติกเกอร์แผ่นก็ได้แล้วก็แปะๆตกแต่งเอาก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ คันนี้ส่งมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ ผมอยู่นนท์เขาคิดค่าส่ง 3,000 นะครับ ก็มีตำหนินิดนึงตอนส่งนะครับเหมือนกับขนส่งเนี่ยเขาเอา เชือกมารัดเบาะที่รัดเบาะนะครับแล้วมันเป็นรอย นะครับ อันนี้น่าจะเป็นจากการขนส่งแต่ผมไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อเนี่ยก็อาจจะต้องกำชับเขานิดนึงว่าถ้าจะมัดเบาะรถมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องให้เขาเอาผ้ารองหรืออะไรนิดนึง นะครับ โดยรวมถูกใจนะครับ ถูกใจนะครับอ้อความเร็วนะครับตอนนี้ยังไม่ run-in นะครับก็ผมลองวิ่ง ยังไม่ถึง100นะ แต่ดูเหมือนจะไปได้อีกนิดหน่อยนะครับ ความเร็วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตันที่ประมาณ100แต่ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่า รถคันนี้ไมล์แข็งนะครับ ผมลองวัดกับ GPS แล้ว GPS เนี่ย วิ่ง80รถคันนี้ก็ไมล์ขึ้น80นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าออกทริปเนี่ยคันนี้ยืนพื้น90เนี่ยนะครับรถที่วิ่งไปกับทริปเราเนี่ยเขาจะวิ่งประมาณ100โดยประมาณนะครับ ผมคิดว่าที่ไมล์แข็งเนี่ยเขาอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนล้อมาก็ได้นะครับถ้าเป็นล้อเดิมโมตา17 17เนี่ยไมล์อาจจะเท่าๆกันกับรถรุ่นอื่นที่มัน-10 GPS นะครับแต่ครั้นี้พอล้อมันใหญ่ขึ้นเนี่ยมันเลยแบบ ตรง GPS เป๊ะเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครขี่แล้วรู้สึกว่ามันช้าเนี่ยนะครับลองเช็คกับ GPS ดูให้ดีนะครับว่าความเร็วจริงมันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็สงสัยว่าทำไมมันบิดแล้วมัน ความเร็วมันน้อยแต่รถมันดูเร็วผมก็เลยลองเช็คกับ GPS ดู โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน อันนี้เดินเบานะครับ ผมว่าท่อเดิมอะเสียงดีเลยไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลยนะครับ เสียงดีแหละ อ่ะก่อนจบคลิปนะครับ มาดูตรงประกับแฮนด์กันนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปเนาะ ประกับแฮนด์จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็ตรงนี้จะเป็น off run นะครับ ตรงนี้ครับ off run นะครับ สตาร์ท มือนะครับ แล้วก็ ไฟสูงอันนี้ไฟ pass นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไร ผมลองเปิดลองปิดดูแล้วไม่รู้จริงว่าคืออะไร นะครับอันนี้เปิดไฟสูง ไฟเลี้ยวแต่นะครับ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแบบ สวิตช์ฟรีนะครับเอาไว้แบบเหมือนกับว่า ต่อเวลาติดสปอตไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต่อเปิดปิดไฟหน้านะครับ อ๋อพูดถึงไฟหน้านะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับ ไฟหน้าเนี่ย ร้อนมาก ร้อนมากพอเราขี่รถมาเนี่ยนะครับแล้วจอดเนี่ยโหขนาดขี่ไม่นานนะ สัก20นาทีเนี่ยโคมร้อนมากเลยนะครับ เพื่อนในกลุ่มก็แนะนำผมมาว่าให้เปลี่ยนหลอดเป็น LED นะครับมันจะได้ อุณหภูมิไม่สูงนะครับเพราะว่าผมเห็นในกลุ่มบางคันก็โคมละลายนะครับ หลอดไฟเนี่ยจะเป็นหลอดฟิลิปนะครับหลอด H4 3 ขานะครับ ผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น LED ทั้ง2หลอดเลย หลอดไฟหน้ากับไฟสูงไฟสูงอยู่ข้างล่าง ครับประมาณนี้ครับกับ รีวิวรถใหม่นะครับ จะเรียกว่ารถ0 โลก็ไม่เชิงนะครับ วิ่งมาประมาณ80กิโลนะเดี๋ยวผมใช้งานเป็นยังไง นะครับเจอปัญหาอะไร จะมาอัปเดตให้ตามสไตล์เดิมนะครับของผู้ชายเล่นรถนะครับก็หรือไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆ นะครับมีอะไรก็สอบถามคอมเมนต์มา ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับสวัสดีครับ
ดินเคล้ากลิ่นไอฝน ควรระคนหอมแก้มนงคราน คุยเป่าแผ่วพลิ้วผ่านทิวแถวต้นตาลมนรักเพลงชาวบ้านลูกทุ่งแถวมา ได้คันเบ็ด สักคันพร้อมเหยื่อ มีน้องนางแก้มเรือนังเคียงตกปลา ทุ่งรวงทองของเรานี้มีคุณค่า มนรักลูกทุ่งมะนาวหวานแววแผ่วดังกังวานโอ้เจ้าชอดอยู่ แววเสียงเพลงมนรักลูกทุ่ง สังหอมน้ำปรุงที่แก้มมองคลาน ชอบน้ำปรุงที่แก้มมองคลาน